สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศการทำงานนะคะ ตอนค่ำกันนะคะ อันนี้จะเก็บขอบตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าฝาปิดนะคะ ลูกค้าสั่งมาทั้งหมด สี่สิบ ใบนะคะ เร่งงานช่วยกันนะคะ ตอนเย็นนะคะ อ่า ก็จะทำงานไปแบบนี้จนถึงดึกเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เร่งงานนะคะ เร่งออเดอร์ก็จะทำกันจนดึกเลยนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าฝาปิดนะคะ อ่า เก็บขอบลวดใส่ลวดนะคะ ทำงานไปด้วยดูทีวีไปด้วยนะคะ ทั้งหมดจะ สี่สิบ ใบนะคะ ลูกค้าไม่ระบุสีไม่ระบุลายนะ ก็คือให้ทาง อ่า ร้าน อ่า จัดสีให้เลยนะ ทั้งหมด สี่สิบ ใบ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ อ่า ลูกค้าสั่งเยอะนะคะ ไซส์นี้ก็เลยได้ไป อ่า ใบละ หนึ่งร้อย บาทเนาะ เป็นไซส์ใหญ่ อันนี้จะเก็บขอบ พอเก็บขอบเสร็จแล้วก็จะทำฝา อันนี้จะเป็นด้าน อ่า ด้านฝานะคะ เพราะว่าเส้นจะยาวหน่อยนะคะ ด้านฝาปิด ด้านที่ฝาปิดนะ เราก็จะเก็บลงทุกด้านนะคะ เก็บ อ่า ขอบลงทุกด้านเลย เหมือนเราเก็บตะกร้าปกตินะคะ เก็บลงไปหมดเลยนะคะ พอเราเก็บลงไปหมด เราค่อย อ่า เก็บขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะ มันจะสวยนะคะ กว่าและดูดีกว่ากันนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเคยทำแบบอ่า พอเก็บแล้วก็เหลือไว้ฝั่งนี้ แล้วก็สานฝาไปต่อนะคะ มันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มันทำให้ไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บลงหมดทั้งสี่ด้านนะคะ แล้วก็จะเก็บขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็กำลังคุยกับพี่สาวนะคะ พี่สาวกำลัง อ่า จะใส่ตะกร้อนะคะ ใส่ตะกร้อกับสายคล้องนะคะ แต่ยังไม่เคยทำนะคะ ก็เลย ฝึกนะคะ ให้พี่สาวนะคะ ทำให้ดูหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือก็ให้พี่เป็นคนไปทำเองนะคะ ทำแบบนี้ ใส่ตะกร้อนะคะ จากนั้นก็ ใส่สายคล้องแบบนี้นะคะ อ่ะ เราก็จะมาเก็บกันต่อนะคะ แล้วก็จะเก็บแบบนี้ไปทุกด้านทุกด้าน อันนี้ก็จะเก็บไว้คร่าวๆนะคะ ก็จะเก็บใส่ลวดใส่อะไรไว้ แล้วก็ ลูกสาวก็จะเป็นคนมานั่งเก็บต่อนะคะ ให้ลูกสาวเป็นคนสอดสอดสอดลงเยอะๆให้ เราจะทำไปทีละขั้นตอนนะคะ ก็คือ อ่า แม่เป็นคนสานตัวตะกร้านะคะ แล้วจากนั้นก็ตอนเย็นเราก็จะมาเก็บขอบตะกร้ากัน นะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เก็บ อ่า ขอบตะกร้าลงเสร็จหมดแล้วเห็นไหมคะ ก็คือจะเก็บลงหมดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็อ่า เหลือไปดูสาย กระเป๋านะคะ สายกระเป๋ากับ กับพี่นะคะ ว่าใส่ช่องไหนยังไงนะคะ เพราะว่าพี่สาวจะเป็นคนใส่ อ่าตะกร้อแล้วก็ใส่คล้อง แล้วก็จะเป็นคนใส่สายกระเป๋านะคะ ก็ยังไม่เคยใส่นะคะ ใส่ ทำเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ดู ดูช่วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บนะคะ เก็บเส้นด้านหลังนะคะ ที่เป็นด้านที่เราทำฝา ตัวนี้ก็จะเก็บตวัดขึ้นมานะคะ นี่ ดึงแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้เราก็สอดทับไปเลยแบบนี้นะคะ ดึงแล้วก็สอดเก็บไปแบบนี้ ทุกเส้น มันก็จะมีอ่า สอง สองช่วงนะคะ ที่จะได้เก็บ ก็จะเก็บไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ก็คือดึง ดึงให้แน่นก่อนนะคะ ดึงขอบตะกร้าให้แน่นนะคะ แน่น ดึงพอดึงลงไปให้แน่นแล้วก็พับขึ้นมา แล้วก็สอดเส้นนะคะ ทับอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะแน่น ก็แฟนนะคะ เป็นคนเก็บขอบตะกร้าให้นะคะ ตอนเย็นก็มาช่วยช่วยกันทำนะคะ ก็จนดึกนะคะ ทำช่วยกันจนดึกเลย อันนี้ก็พับขึ้นมา แล้วก็จะดึงดึงหน่อยนะคะ ดึงให้เส้นเขา ตึงๆนะคะ จะได้ จะได้สวยๆเนาะ นี่ด้านนี้ด้านข้างแล้วก็สอดเก็บไปนี่ ดึงแล้วก็สอดเก็บแล้วก็ตัดเก็บ ให้เรียบร้อยเลย อันนี้คือ วรรคแรก อันนี้คือช่วงที่สองนะคะ เส้นที่สอง ก็จะดูสีดูลายกันนะคะ ให้เหมือนกันนะ ก็จะเก็บแบบนี้นี่ อันนี้คืออ่าชุด ชุดที่สองก็เก็บพับขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ ก็จะดึงให้แน่นแล้วก็ เก็บพับขึ้นไปเหมือนเดิม สอดด้านข้าง ดึงแล้วก็พับนะคะ ดูตามนี้กันไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นอ่าฝั่งที่ อ่าจัดงานช่วงเช้าประจำนะคะ ก็คือไม่ได้ทำไม่ได้ทำตรงนู้นแล้วค่ะ ช่วงเย็นก็จะมาออกันอยู่หน้าทีวีด้านด้านหน้าทีวีนะคะ ข้างหน้าก็จะมาดูทีวีดูละครดูอะไรกันก็นั่งทำงานกันไปด้วยนะคะ ดูละครกันไปด้วย นะคะก็จะเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ เก็บขึ้นมาจนหมดครบทุกเส้นเลยนะคะ เพราะว่าช่วงอ่าเส้นที่สองที่มันยาวลงมานะคะ เราก็จะได้สอด สอดเก็บคืนไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะดึงด้วยนะคะ ดึงให้ให้เส้นเขาแน่นเขาตึง ถ้าเราไม่ตึงเส้นมันก็จะหย่อนหย่อนมันเหมือนจะเห็นช่วงที่เราสอดอ่าต่อเส้นนะ มันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นเราต้องดึงนะคะ ดึงด้วยแล้วก็ตัดเก็บ แล้วก็ลองทำมาหลายวิธีแล้วนะคะ ก็มีวิธีนี้แหละค่ะที่ทำฝาปิดได้โอเคนะคะ ทำฝาปิดแบบแยกฝา ก็อ่าไม่รู้นะ อันนี้ความคิดส่วนตัวก็คือเราบอกว่ามันเราคิดว่ามันไม่สวย ก็เลยทำแบบนี้ก็สวยสุดแล้วนะคะ แล้วก็ดูเรียบร้อย ดูเรียบร้อยที่สุดนะคะ ทำแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่เก็บแบบนี้ แล้วก็สานขึ้นไปเลยมันก็ได้นะคะ แต่ด้วยสายตาเราก็คือมองว่ามันไม่สวย มันไม่เรียบร้อย เราก็ไม่ ไม่อยากอ่าให้ลูกค้าไปเนาะ เราก็จะเก็บให้มันสวยนี่ แล้วมันก็จะทำง่ายนะคะ เราไม่เวลาเราทำฝามันก็จะไม่ได้ดึงเยอะนะคะ ก็ไม่ได้จัด ไม่ได้จัดเยอะ ไม่ได้จัดมากมาย จัดแค่พอนิดเดียวก็ได้เข้าที่เข้าทรงนะคะ พอเสร็จก็ อ่า รอทำฝาอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะทำไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะคะ ก็คือเราจะสานทั้งหมดเลยนะคะ สานเป็นตัวตะกร้าทั้งหมด เสร็จแล้วก็มานั่งไล่เก็บขอบตะกร้านะคะ เก็บขอบเก็บฝานะคะ เก็บขอบเก็บไอ้นี่ขึ้น แล้วก็ทำฝา เก็บฝา แล้วก็ อ่าใส่ตะกร้อใส่สายก็จะเป็นทีละขั้นตอนไปนะคะ แต่ละขั้นตอนก็จะ ทำกันหลายคนนะคะ คนละขั้นตอนไปนะคะ ก็จะช่วยกันนะคะ อันนี้ก็ ก็จะมีเด็กเด็กป่วนบ้างนะคะ แต่วันนี้ก็อ่าพี่ชายก็หลับไปแล้ว ก็จะเหลือไอ้ตัวเล็กนะคะ ก็ชอบป่วนป่วนอยู่หน้ากล้องหน้าทีวี อันนี้ก็จะดูดูสายตะกร้านะคะ กับพี่สาวว่า ใส่กันยังไงนะคะ ก็สอนวิธีใส่สายให้พี่ไปด้วยนะคะ ใส่สายใส่ตะกร้อนะคะ พี่ก็พี่สาวก็นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นกองตะกร้าอยู่ตรงกลางนะคะ ก็ช่วยกัน คุณยายก็นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ คุณยายก็เป็นคนสานตะกร้านะคะ สานตัวตะกร้า นะคะ อันนี้แผนกขอบตะกร้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าเราก็จะอ่าเก็บ ทำฝาอีกทีหนึ่งนะคะ รอบนี้เอาไปก่อนสัก ยี่สิบห้า ใบ แล้วก็ที่เหลือเราก็ส่งตามนะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้ของด่วน เราก็เลยอ่านั่งทำกันดึกๆดื่นๆนะคะ เพื่ออ่าเก็บให้ลูกค้าเนาะ ก็จะได้ให้ลูกค้ารอบนี้ประมาณอ่ายี่สิบห้า ใบก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะส่งตามไปนะคะ ตัวนี้ส่งไป มาเลนะคะ ส่งไปใต้ นะคะ ลงใต้ไปมาเลนะ ยี่สิบห้าใบ นะคะ รอบแรกนะคะ ที่เหลือก็ส่งตามทั้งหมด สี่สิบ ใบ แล้วก็มี แบบอื่นๆด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ